ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เลย
พี่ตาไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ออกเลยวะ
ไอ้เหี้ยสัญญาอะไรไม่เข้าเรื่อง
โอ้ยโห เอาไว้เอาไว้เอาไว้
กูตัดมาทั้งชีวิตแล้วผมอะ เทรนใหม่เทรนใหม่เกาหลีต้องเข้าแล้วสวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชดายหรือว่าสิบหมื่นนะครับแต่ก่อนอื่นเลยสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็คลิปนี้มันมีคนเคยสัญญากับผมเอาไว้แบบว่าเอ้ยถ้าเกิดผมทำไม่ได้ตามสัญญานะทำตามที่โค้ชนายขอเลย ให้โบนัสทองมันบาทหนึ่ง ถ้าเกิดเหลือ100 โล ถ้าเกิดไม่เหลือ100 โลกูขอโกนหัวโกนคิ้วโอเคได้
โอ้ยยังคิ้วด้วยเหรอ
โอเคนะจับมือ
เออได้ เออ
จับมือโอเคได้เห็นไหมทุกคนคือตัดต่อผมน้องสตาร์ทคนหล่อนะคือแบบว่าได้สัญญาผมไว้ถ้าเกิดสิ้นปีถ้าเกิดลดน้ำหนักไม่ได้เขาก็จะทำตามกติกาโกนหัวก็นั่นแหละก็วันนี้ผมก็มันเป็นวันที่3
เอาไป
มกราแล้วนะก็จะมาทำตามสัญญาป่ะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยโกน skinhead เลยนะขึ้นไปถามน้องว่าเอ้ยต้องโกนเลยนะก็แฟนคลับเรียกร้องมาก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะก็ลืมก็อย่าลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์กับช่องคุณนายในปีนี้ด้วยนะไปทุกคนเราก็จะยืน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 ดูมันยืนทุกคนเห็นไหมยืนโอเคดูมันยืนสวัสดีครับน้องสตาร์ท
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ
สวัสดีครับ
พูดเพราะเฉย
ปีใหม่แล้ว
ครับผม
เอ้ยน้ำหนักเท่าไหร่นะตอนนี้
เท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิม
เดี๋ยวโอ้เสียดายคือถ้าเกิดมันลดน้ำหนักได้ผมก็จะซื้อทองให้มันนะแต่ว่าสงสัยมันเกรงใจผมมันกลัวผมไม่มีเงินนะโอเคป่ะก็ ตามสัญญาผมสวยนะผมสวยนะสวัสดีผมด้วยสวัสดีผมเอ้ยรู้สึกไหมอยากโล่งไหมอยากแบบหัวโป่งแบบคิดงานตัดคลิปเร็วเลยรอดูทุกคนตอนนี้ครับเราก็ได้เตรียมแบตเตอรี่ไปแล้วนะแต่ก็ตามมันขอไว้มันไม่ให้เอาแบบว่าเกี้ยงเยอะไงก็ใส่เบอร์หนึ่งให้มันแต่อย่ารอตามลงมาก็รอแขกผู้มีเกียรติทุกคนนี่ครับทุกคนผมบอกก่อนนะผมอะถ้าเกิดจะทำอะไรผมต้องแบบว่าจริงจังผมเคยสัญญากับคนดูไว้ทีหนึ่งนะที่แบบว่าเกิดคลิปนี้ถึง 30,000 เลยแหละแล้วผมโกนหัวผมก็โกนจริงช่องเรามันต้องแบบมาตรฐาน
เริ่มจากกรรไกรก่อนไหมเอากรรไกรเลย
เอาแบตเตอรี่เลยแบตเตอรี่เลยพี่คนแรกเลยเขาเรียกว่าเลิกเดียวเอาแค่จึ๊บเดียวนะ
ชึบเดียว
จึ๊บเดียวนะจึ๊บเดียว
ชึบเดียวเลย เดี๋ยวทัดหูไว้แล้วทัดหูไว้พร้อมแล้วอันกูขอโทษนะเพื่อน เฮ้ย
ไอ้สัตว์เลย
ไม่ต้องโกหรอก
โอ้ยเบอร์3เอาเบอร์ผิดเอาเบอร์หนึ่งมา
เฮ้ยไม่ใช่นี่เบอร์หนึ่ง
ไม่เบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์หนึ่งมา
ไม่ได้อันนี้แหละดีแล้ว
ไม่ดีแล้วไม่ตัดอันนี้กวนนุโลมึงตั้งเยอะแยะแล้วนะเอาใหม่จึ๊กหนึ่งจึ๊กหนึ่ง
โอ้ย
จึ๊กหนึ่ง
โอ้ย
จึ๊กหนึ่ง
โอ้ย
ไอ้รู้ไอ้รู้
ไอ้โลไอ้สัตว์เจฟ
โทษลื่นเมื่อกี้พี่ตาไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ออกเลยปะ
ไอ้เหี้ยสัญญาอะไรไม่เข้าเรื่อง
โอเคปะคนต่อไปคนต่อไปอ่ะเออเท่นะเท่ไหมเท่อยู่นะ
โอ้โห
ขอดูก่อนโอ้ยเหี้ย
จึ๊ก
ไอ้เหี้ยตากูขอโทษนะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้
กูไม่ได้ตั้งใจ
พอบวชแล้วบวช
เฮ้ยขออีกหน่อยนึงเนี่ยมันเหลือไว้ตรงเนี้ยมันน่าเกลียด
แล้ว พอเฮ้ยอย่าเพิ่งไอ้มึงลืมให้พร
ลืมให้พร
ลืมให้พรให้พรด้วย
โอ้ยพี่เอ้ยคราวหลังเราอย่าไปเที่ยวสัญญาใครเขามั่วซั่วรู้เปล่าฮะ แม่งเอ้ย
เอาผมบอกก่อนนะที่จริงมันจะมีคนบวช2 คนแต่เนี้ยไม่ยอม
เขาบอกว่าไม่ต้องโกน
ติดหลอกไงติดหลอกไง
ไม่ต้องโกนไง
ติดหลอกไง
เดี๋ยวให้พี่นายตัดรองทรงให้เอาไหม
ให้กูตัดผมให้
เอาลองทรงได้
โอเคลองทรงได้กูนี่ตัดรองทรงให้
ได้
โอเคเดี๋ยวต่อเลยหัวต่อนี้เลย
โอเค
เดี๋ยวอธิษฐานก่อนแม่เขาไม่อธิษฐานเขาเรียกว่าอวยพรก่อน
โมตัสสะภะคะวะโต
อวยพรอวยพร
ผมไม่ได้สวดมนต์
อวยพรขอให้ไม่ต้องทำนะวันหลังทำนะ
เขาเรียกว่าคำสัญญาไงจึ๊บเดียวนะ
เอาตรงไหน
ตรงไหนก็แล้วแต่เองเลย
เนี่ย
เฮ้ยมึงตาไหลมึงโกนให้เข้าปะ
โกนยังไงเนี่ย
เอาให้มันชิดผมเลย
โอ้
อะไรวะ
แรงๆเลย โอ้
ไม่เข้าไม่เห็นเข้าเลย
พอ
แค่นี้
มึงนี่ดูตัดไปอยู่มึงล่องล้อต่อเลยมึงคิ้วต่อไปมึงคิ้วต่อไปหัวโล่งเลยอะ
กี่ภาษา
ไม่น่าจะหลายภาษาอยู่แหละ
เนียน
อุ้ยหลายภาษาต้องถอดเบอร์มั้งนี่
ไม่ต้อง
อย่าเพิ่งใจเย็น
พนมมือดิ
ฮะ
พนมมือพนมมือได้
สิ่งร้ายสิ่งไม่ดีขอให้ออกไปอย่างตัวจะเอาไปเอาไปเอาไป
จึกเดียวนะ
ฝั่งนี้ไปแล้วตัดฝั่งนี้
ฝั่งนี้จึกเดียวยังอยู่ฝั่งนี้แหละ
โอ้โห
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
โอ้ยอุ้ยบอลเจ็บเจ็บเจ็บอย่ากดแรงดิ
อู้ยาวอยู่นะ
ดูไว้นี่ดูไว้
ใครอยากตัดคนต่อไป
เป็นไงผมสลวยสวยเก๋
ไว้พร้อมกันดูพร้อมกันดูพร้อมกัน
เพื่อนรักยาวไว้
เฮ้ยเขาได้น้ำยาปลุกผมเขาได้นะ
มึงช่ำจังวะ
ใครต่อใครอยากตัดดูไหม
ไอ้นี่เลยไม่ต้อง
จึกเดียวนะจึกเดียวนะ ทำไมกูอยากตัดเองที่ผ่านเลยโอ้โหจึกเดียวเลยที่ไหนไหม ที่เนี่ยอยากเอาจองหน้าเก็บไว้ก่อนนะทั้งหน้า เอาไว้กูไม่ตัดหมดเอาเก็บ
ไม่เอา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 
หมดแล้วมั้งหมดแล้วไอ้ฟินมาฟินมา
มึงเอาไหม
ฟินมาเฮ้ยนานๆทีเพื่อนจะบวชนะถ้าอยากสัญญาอะไรกับกูได้นะ
เนี่ย
เออ
นะโม
พอแล้วมาหมดเวลาแล้ว
โอ้พี่นายไม่ใช่เบอร์หนึ่งอะ
เบอร์หนึ่งมึงอย่าเพิ่งท้าไอ้โลมึงอย่าเพิ่งท้ามึงจับไปโลดิกูจะโกนหัวไอ้โล
ปากแขนมันก่อนปากแขนมัน อุ้ยเฮ้ยไอ้ตรงนี้เก็บไว้ตรงนี้เก็บไว้
ไม่
เอา
ตัดแล้วต้องตัดให้
ไม่เปิดไอ้ skinhead ไว้จอดไง
จอดโอ้
เดี๋ยวกูตัดเสร็จเดี๋ยวกูตัดเสร็จแล้วอย่าบอกก้มไม่ขึ้นเงยขึ้นมือเงยขึ้นมาเนี่ยเงยขึ้นมาเนี่ย
นี่ไม่เหงาอะเนี่ยถ้ามีแฟนแฟนไม่เหงาเนี่ยมีผมอยู่ข้างๆ
นี่ได้แล้ว
หลบดิ
ร้อนนะ
โหยอย่าง
ร้อนนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พี่นายเอามันออกไปเถอะขอร้อง
ยัง
ข้างๆใช่ไหม
มึงต้องใส่ตรงนี้ไปเซเว่นให้กูก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว
ไปเซเว่นด้วยดี
ซื้อชาเขียนไง
นะ เฮียมาแล้ว
ขอคนด้วย
ขอคนด้วย
นี่ดูทรงนี้เท่ไหม
ไม่เท่ มาจุ๊บเลย
มาจุ๊บมาจุ๊บ
เท่นะอวยพรอวยพรอวยพร
นั่งเลย ไม่เอาใจตัด ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุขมากๆ
ครับ
ขอให้ไม่รู้นั่นแหละ ขอให้ผมมันกลับมาเร็ว ขอให้คิวกลับมาเร็ว
โอ้ยอย่าคิว
อ้าวขบวนไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาคิวไม่เอาคิว
โอเค
พี่ได้ตัดผมไปลองทรงตัดเป็นป่ะ
ผมไม่ทันแล้วหรอ
ได้เดี๋ยวผมตัดเป็นทรงได้เลยครับ
ใช่
มา
อย่าผมกลัวในตัดเลยก่อนไอ้ฟ้าเก่งตัวรอเลยเก่งตัวรอเลย
แล้วคนทำไมครับ
พูดสัญญากันด้วย
สัญญาให้เราสัญญา
พี่เนทถามว่าทำไมถึงโกนพูดไปหน่อยดิ
โกนทำไมครับ
แพ้พนันครับ
แพ้อะไรครับ
แพ้พนัน
พนันอะไรครับ
พนันว่าจะลดน้ำหนักครับ
แล้วลดไหม
ลดครับแต่มันไม่ถึง
แล้วปีนี้จะลดไหม
ปีนี้ก็จะลดครับแต่ไม่พนันแล้ว
เอาทำไม
พอแล้ว
ถ้าจะลดจริงก็พนันได้ดิ
ไม่ลดจริงแหละแต่ว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดี
ไม่
ไม่
ใช่พนันนะมันคือเติมพัน
นี่เดิมมันท้าทายนิดหน่อย
มันเรียกว่ามีเป้าหมายแล้วก็ต้องทิ้งไว้แบบนี้กี่วัน
ไม่ต้องทิ้งไว้ตลอดเพราะจนกว่ามันจะขึ้น
แต่ทรงอะไรครับทรงอะไรทรงจุกครับ ทรงแก้ว
อ๋อก็คือห้ามไปตัดใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้จุกนี่ตัดนะ
พอไหมพอแล้วมั้ง
พอ
เฮ้ยอย่าบอกคำสัญญาก่อนคือมันพนันไก่โลไว้ถ้าเกิดไอโลต่อยมวยแพ้ไอโลต้องโกน
เห็นมีคนอาชีเยอะแต่ถ้าสมมติว่าพี่โลชนะใช่ไหมผมไม่เอาเงินแต่ผมจะโกน skinhead เลยทั้งเดือนหนึ่ง
พูดแล้วนะ
เดี๋ยวโกนเลย
แต่ไอโลมันต่อยมันไม่แพ้ไงแต่มันน่าชนะไง ถ้าเกิดมาไอโลชนะมันจะโกนยอมโกนหัวไงแต่นี่เอาคือเสมอครึ่งหนึ่ง
ไม่เอา
หรือเอาครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งอันนี้ตรงกลางอันนี้
แค่ลองทรงแล้วแต่พี่ชาย
แล้วแต่พี่ชาย
เอาแค่ลองทรงพอลองทรงไม่ ลองทรง ลองทรง ไอ้ บอกลองทรง
กูอยากชอบ
บอกลองทรงกูอยากชอบ
เจ็ดเดียวโอ้ย
ประมาณนี้
พอแล้ว
ประมาณนี้หมดแล้วตัดทรงตัดทรง
ใส่หมวกได้เวลาใส่หมวกแล้ว
ไหนๆมึงก็จะตายแล้วมึงตายด้วยน้ำมือกู
เอาให้หมดเลยพี่
ครับ
โรนัลโดโรนัลโดโรนัลโด
โรนัลโด
เอาให้หมดเลยกันเนี่ย
จะจัดอะไรครับ
แค่นี้แหละพอแล้ว พอแล้ว
ต้องให้ทุกคนในบริษัทมาลูบหัวเพื่อความโชคลาภโชคดีในปีนี้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูแกะสลักให้
เดี๋ยวมันต้องตัดทรงด้วย
ได้กูตัดให้ดีกูตัดมาทั้งชีวิตแล้วผมอะ
ก็ดีไงไม่เหลือเลยสักเส้นน่ะไม่เหลือเลยสักเส้นบนหัวตัดดี
ทรงนี้ส่งมันแบนแซะยังซอย
ส่งมันแบน
เอาแค่นี้แหละ
ยังไม่เนี่ย
เฮ้ยข้างหน้าไว้
เอาจอนไปด้วยเอาจอนไว้จอน
ได้อยู่นะ เท่อยู่นะ เท่นะ
ทัน
ได้อยู่นะดี
ๆเฮ้ยได้ป่ะตรงนี้ได้ป่ะ
ดูตัดให้มันรอ
เทสใหม่เกาหลีต้องเข้าแล้วเงี้ย
อันนี้เป๊ะแล้วไอ้ระวังนะอยู่นิ่งๆนะ
อยู่นิ่งนะอยู่นิ่งนะ
ตัดดีไหม
เฮ้ยอย่าขยับดิ
มึงคือเปิดโลกคนแรกเลยนะเขาถามหาช่างตัดผมเลยนะแบบนี้เปิดร้านนั้นนะกูดังไมมิเนสมาตัดได้
นี่ไอ้อยู่นี่
เอา
เปิดกว่านี้เอาแบบนี้เลยโค้ง
พอแล้วสวยแล้วนะสวยนะ
นี่ไงอาชีพใหม่ของ My Mate Nate เลยเป็นช่างตัดผม1 วัน
เก็บให้นิดนึง
ตัดฟรี
เก็บให้นิดนึงโอ้สวยเก็บให้นิดนึง
เก็บละเอียด
มีสีดำกับสีแดง
มึงอย่าไปแก้นะเดี๋ยวก็ถามหาช่าง
ไม่เห็นเลยดิ
ตรงนี้มันเท่ว่ะ
เฮ้ยอะไร ไม่เกี่ยว
มันมีอีกคนหนึ่งที่ต้องนุนตัดด้วย
ไม่เกี่ยวไม่ได้
โอเค
โอ้
น่ารัก
จบปะโอเคพร้อม
ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยส่งอะไร
มึงเดินไปไม่มีใคร
โน่ดูรีวิวดูหมุนตรงนี้มันเท่จริงๆ
เอาไป
Thank you เลย
กินชนะเตะ
ไปเลยโอเคไหมเอาออกแล้วออกแล้วจริงจังแล้วทุกคนจริงจังแล้ว ตามสัญญาทุกคนตอนแรกมันก็จะไม่โดนแล้วมันมาบอกเอาทรงอะไรก็ได้เรียบร้อยมันก็ลูกผู้ชายครับคำสัญญาทุกคน
ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวมาขึ้น
ใช่ผมมันก็ขึ้น
เดี๋ยว
น้องมีอะไรจะพูดด้วย
ต่อยเป้าแพ้โกนผม
สปอนเซอร์ช่องผมเข้าได้นะเขาเรียกว่าน้ำยาเล่นผมไอ้เหี้ยใครจะทำสีเลยเหี้ยโกนหัวกัน
ทำแค่นี้ ทำหนังหัว
ไอ้นี่โรนัลโดไอ้ฟ้าแค่นั้นพอแค่นี้แหละได้แล้ว
พี่แต่มันโกนแล้วมันเท่ป่ะ
หน้ามันหล่ออยู่แล้วดูดิไอ้ฟ้านะเห็นมันเป็นเด็กอย่างนี้นะพอเปิดผมมาปุ๊บดูดิมันหล่อแล้วเว้ย
นายเอาข้างหน้าไว้ข้างหน้าไว้
อย่างนี้ก็ได้นะเอาไหมฟ้าเอาแบบนี้ไหม
หมดก็หมดไปเลย
เอ้าเฮ้ยใครเนี่ยกูจำไม่ได้เลยโคตรเท่พี่เท่ว่ะไอ้เหี้ยมันสุดยอดดูงี้โกนตั้งนานแล้วแต่มันโกนหัวมันหล่อ
ตอนอยู่วัดกูตัดให้หลวงพี่ทุกวันเรื่องโกนหัวเอ้ย
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยแบตเตอรี่นี่ก็เก็บได้ดีนะเหี้ยมาเดือนนั้นเดือนต่อไปไม่โกนหัวทุกคนนี่ตาย
เรียบร้อย
เดี๋ยวบอก
โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนี่ผมได้โกนหัวแล้วดูหน่อยดูหน่อยดูตัวผมหล่อไหมนี่หล่อรอเลยท้าได้ไหมอยากท้าได้ไหมไม่เอาแล้วโอเคไม่เอาแล้วโอเคก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์กับช่องโค้ชนายด้วยนะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมนะปีนี้ผมก็จะทำที่ช่องแบบเต็มที่เลยคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย